เพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ด้วย ตอนนี้เมื่อกี้ดิวไปร้านส้มตำมานะครับ แล้วก็คุณป้าบอกดิวว่าไปหาลุงบ้างนะ เพราะว่าลุงทำงานอยู่สกต.ก็คือลุงดิวลุงดิวทำงานน่าจะเป็นรปภ คือน่าจะน่าแบบรักษากะรักษาเป็นแบบดูลาดราวให้บริษัทอะไรเงี้ยเป็นรปภดิวก็เลยรู้สึกว่าแบบมาทีไรดิวไม่ค่อยได้ให้คุณลุงนะครับ ลุงคนนี้ชื่อลุงใบ ซึ่งลุงใบเนี่ย เป็นพี่ชายของแม่เรียบ แล้วก็เป็นน่าจะเป็นน้องชายของป้าไข่ด้วยเป็นลุงใบใบน้องชายหรือลุงใบน่าจะเป็นน้องชายของป้าไข่ดิวไม่แน่ใจว่าป้าไข่กับลุงใบเนี่ยเป็นใครเป็นพี่เป็นน้องเดี๋ยวไปถามกันอยู่ข้างหน้า แต่ดิวอ่ะบอกได้เลยนะว่าคลิปเนี้ยดิวจะบันทึกความประทับใจที่แบบว่าดิวกลับมาบ้าน แค่แบบว่าป้าเอ่ยมาว่าไปหาลุงบ้างนะ ไปหาลุงบ้างอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากจะไปให้กำลังใจดิวก็ยังไม่เคยไปสถานที่ทำงานของลุงลุงใบเลยนะคะว่าลุงเขาทำงานยังไง แต่ดิวรู้แค่ว่าลุงอ่ะจะขับมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยตั้งแต่บ้านไปจนถึงที่ทำงานก็คือหลายกิโลมากๆ ซึ่งวันนี้นะครับก็อยากจะไปให้กำลังใจพี่ชายแม่เรียบ แต่ดิวรู้ว่าเป็นพี่ชายแม่เรียบ แต่ว่าดิวไม่รู้ว่าป้าไข่อ่ะเป็นพี่หรือเป็นน้องป้าไข่น่าจะเป็นพี่แหละ เพราะว่าป้าไข่ก็ห้าเก้าแล้วใช่ไหมดิวว่าลุงใบน่าจะเป็นน้องป้าไข่ เพราะว่าลูกลูกบ้านนี้มีแปดคนนะครับ ลูกบ้านนี้มีแปดคน ก็เลยจะไปให้กำลังใจลุงใบนะครับ เราไปติดตามกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ที่ลุงได้เจอหลานว่าหลานมาจากกรุงเทพแล้วหลานแบบขับรถไปหานะครับเราไปติดตามกันทุกคนคนตอนนี้เราอยู่ที่สกตแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นโรงสีขนาดใหญ่ แต่ว่าดิวไม่รู้ว่าคุณลุงอยู่ไหน แต่ว่าวันนี้เราจะทำภารกิจตามหาคุณพ่อ หรือคุณลุงของเรานะครับ พี่ชายแม่เรียบเขาทำงานอยู่ที่นี่แหละ แต่ว่าน่าจะมีคนรู้จัก มีคนรู้จักเออไม่ถามเออสวัสดีครับลุง ลุงรู้จักลุงใบปะ
อยากครับ
ลุงใบอ่ะเพิ่นเฮ็ดงานที่ไสครับ
นี่ละว่า
เพิ่นนอนอยู่ข้างหลังพักเที่ยงเหรอครับ อ๋อลุงใบเพิ่นเฮ็ดงานหน้าที่เนี่ยครับที่นี่
ตรวจเข่า
อ๋อมาเพิ่นเพิ่นเป็นมาตรวจเข่าเหรอครับ
ครับครับตรวจเข่าให้นี่แหละคนมาขายเข่าขายยังนี่แหละ
อ๋อ นอนอยู่ไสครับ มา นี่ พาไปนะครับ ลุงซื้ออย่าง
เออครับ
เออ อ๋อ สรุปว่าคุณลุงทำงานเป็นคนตรวจข้าว
อืม
คุณลุงทำงานเป็นคนตรวจข้าวนะครับ
ครับเขาคนมาขายเขา
อ๋อ คนมาขายเข่ากับตรวจเข่าพี่น้อง
นั่นแหละครับรถเขาจอดที่พนอนอยู่ข้างฟ้าผนังกันเนาะเดี๋ยว
อ๋อ คุณลุงอยู่ฝั่งนี้ โกดัง เนี่ย คุณลุงเขาก็จะขับมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์มา เฮ้ยดีใจอ่ะ โห ดูดิเป็นโกดังแบบใหญ่มาก
โกดังใหญ่มาก
ตรวจข้าว ตรวจข้าว เอ๊ะ นี่มอเตอร์ไซค์ลุง นี่มอเตอร์ไซค์
อืม
ลุงอยู่ไหน
นอนอยู่ข้างหลัง
ลุง ลุงบาย วิ เย้
<laughs>
เอ้า
เย้
อะไร <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนี่ย
เฮ้ย
เป็นไหนอยู่ดีสบาย ไหนมาหอดสกตเลย ไปไอ้แม่ค้าที่บอกอ่ะ
แม่ข้าบอก
นะครับก็
แม่ค้าบอกว่าเราไปนอนเขาไปอยู่ทางหลังกันว่า
แม่ข้าบอกอ๋อพักเที่ยงเหรอครับ
พักเที่ยงเมียน
พักเที่ยง อันนี้ก็คุณลุงนะคะพี่ชายแม่เรียบ ลุงใบเป็นนี่อย่างกับป้าไข่เป็นพี่
เป็นน้องน้องไส้
อ่าน้องชายน้องชายป้าไข่เลยนะครับวันนี้มาหาเ
น้องชาย
ที่ทำงาน
พราะว่าปานี้กับป้าไหลบอกว่า ไปหาลุงในเด้อมาย้ำใดอ่ะบ่ได้
ทำงานที่สกต เออบ่เห็นจักเที่ยเลย
บ่เห็นจักเทือ
เออนอน
ปีนี้จักปีแล้ว
อายุ ห้าสิบเจ็ด
อันเนี้ยพ่อพ่อป้ายไง พ่อสไปไงที่ดิวเอาเงินเอาตังค์ให้สไปไงตอนนั้นน่ะ นี่ลุงลุงก็ขับมอเตอร์ไซค์มา ไกลเติบอยู่เดลุง
ประมาณสิบห้าโล
เอานั่งเอานั่งนั่งนั่งคุยกัน
มาทำงาน
บ้อน อุ้ยมองนี่เย็นเด้เนี่ย
เมื่อกินเขาแล้วก็เลยมานั่งมานอนเหลือนอยู่พี่เลยพักพักพอดีพักเที่ยง
เอาแล้วลุงได้ค่าแรงมือเท่าใดนี่
สามร้อยสามสิบห้าบาท
สามร้อยสามสิบห้าอยู่ไกลบ้านกับพอด
เออค่าแรงขั้นต่ำเขาติจ้างแบบเป็นค่าแรงขั้นต่ำ
โอ้โห
มันเป็น มันเป็นของส่วนกลาง
ฝากถึงฝากคลิปนี้ถึงถึงลุงไหวกับนายเคียบด้วยนะ วันนี้มาเซอร์ไพรส์ <laughs> วันนี้มาหามาหาลุงใบครับมาหาลุงใบ ที่สกตเลย ตอนนี้ลุงใบก็ทำงานแบบว่าทำงานทุกวันเป็นงานทุกมือบอลุง
เสาร์อาทิตย์หยุด
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์แม่นแต่ว่าก็รับพิเศษมาเข้าเวรวันอาทิตย์มาเข้ารับจ็อบวันมาเข้าเวร
อืม
เพราะว่ามันบ่มีคนเฝ้าแต่ก่อนเขาสิมีรปภที่นี่เขาเลิกจ้างเขาก็เลยเอาพนักงานที่นี่มาเข้าวัน
อ่า อ๋อตั้งแต่เกี้ยลุงไปเป็นรปภ
แม่น บ่แม่นทำงานในนี่แหละแต่ว่าแต่ว่าเขามีรปภไอ้อยู่นี่เนี่ย
อ๋อทำงานอยู่ในนี่ อ่า
ประมาณสามคนที่นี่
ครับ
เขาก็เลยเลิกจ้างรปภเพราะว่า ค่าเลี้ยงมันมันห้าร้อย
อืม
คือค่าเลี้ยงห้าร้อยแต่ว่าเขามาจ้างรปภแท้นั่นสามร้อย
อ๋อ
พอดีพวก ของกรมนั่นน่ะ พวกไอ้ทหารพวกที่เขาเป็น จัดรปภเนี่ย
แล้วก็ลุงเลิกงานจักโมง
สี่โมง
สี่โมง
เนี่ย
ช่วงนี้พักเที่ยง
พักเที่ยง
อีกบ่กี่นาทีก็ต้องเฮ็ดงานอีกแล้วเนาะ
แม่น
ก็ต้องไปเช็คเข่าบ่
ตรวจเขาอยู่หม่องหม่องตรวจเขาที่ว่าลูกค้ามาขายเขาถ้าบ่มีเขาก็บ่ได้เขาก็บ่ได้เฮ็ดดอกเขาก็นั่ง อยู่หม่อง
อ๋อ
อยู่หม่องตรวจเขา
อันนี้ได้เป็นเงินเดือนบ่ลุง
เป็นรายวัน
เป็นรายวันเพิ่นเขาก็ให้เป็นเงินรายวันมื้อละสามร้อย
คือ บ่ คือ เป็นวิกอะสิบห้ามื้อเขาสิตัดให้เทื่อหนึ่ง
อ๋อ
เดือนหนึ่งออกสองเที่ยประมาณนี้
อืม
ทุกสิบห้าทุกวันที่สิบห้าน่ะ
เมื่อก่อนคุณลุงไปขายไส้กรอกที่กรุงเทพนะทุกคนไปขายอยู่ไสก่อน
ก็มัน สมุทรปราการ
เมื่อก่อนไปอยู่สมุทรปราการชุกมื้อนี้มาอยู่บ้านแล้วพี่น้องมาอยู่บ้าน
เอ่อแถว ไอ้สำโรง
ครับ
อิมพีเรียลนะอิมพีเรียลแถวนั้น
เออ ถามว่าก็บ่ได้ลำบากเด้แต่ว่าคุณลุงเพิ่นมักเฮ็ดงานพี่น้องเฮ็ดงานแบบว่าบ่อยากแบบ บ่อยากให้เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อบ่อยากให้ลูกลำบากไอ้เดือดร้อนนำอยากซอยเจ้าของแม่นบ่ลุง
อืม แม่น
ในใจอ่ะ
คือคือเฮาก็มีกำลังกายอยู่นะเฮาก็บ่อยากอยู่ซื่อ
เออบ่เจ็บบ่ป่วยแม่นบ่
ต้องหาทำงานเพราะใครก็อยู่ซื่อๆมื้อๆหนึ่งก็
ครับ เออ
พอมีรายได้
พอมีรายได้นะครับ
เออประมาณประมาณนี้
นี่เลยวันนี้ก็มาหาลุงใบ <laughs> ขึ้นฮอดนั่นล่ะจังบนรถมาเพราะว่า
เอออัน
ดิวจะกลับแล้วไงดิวจะบินกลับแล้ว
โอ้
ก็เลยแบบ
ขึ้นเครื่องมาบ่ขึ้นเครื่องมา
แมนขึ้นเครื่องมาก็เลยแบบเอานี่เอาตังมาให้ใส่
<laughs> คือสิถือถือเลขเนาะมื้อนี้เนาะถือเลข
เอาให้ลุงมือหนึ่ง
อ่าเอา
เก็บไว้
ขอบคุณหลายๆเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรง
ดีใจว่าหลานมาหา
ร่ำๆรวยๆดีใจดีใจ
ดีใจว่าหลานมาหา
มื้อวานนี่ว่าสิไปอยู่เด้ที่นี่ไอ้มาแต่เฮ็ดงานเมื่อยๆกันเลยเออ เฮ้ยว่าสิให้อันหมู่หนึ่งไปไอ้ลูกชายไปว่า มึงบ่ไปเนี่ยพอคือเมื่อยแต่ว่าซั่นมาแต่เฮ็ดงานกันเลยว่าเออปานไหนว่า
เออ
มามาบอก คันหานั่นก็ไปเด้อว่าซั่นเออไปแล้ว
ป่านนี้บอกว่าไปหาลุงแน่
อืม
บ่เห็นหน้าจักเทียลุงลุงลุงจมว่าบ่เห็นหน้าจักเทือ
เออ
ก็เลยแบบว่าอั่น มาแวะแวะมาหา นี่นะครับก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง
เออ ถ้าเห็นกันลูกหลานเขาก็ดีใจเด้เห็นว่าเป็นฝรั่งยังไง
ตั้งแต่กี้ดิว น้องดิวมานี่ตั้งแต่น้อยๆนี่น้องดิวไอ้ให้จักเทียบ่
อืม
ก็คือว่ามาย้ำใดให้ลุงให้ลุงสุเทียบ่คันเห็นหน้าเด้
เมียน เมียนให้อยู่แต่ว่าถ้าเห็นกัน
อ่า
บางเทียมันก็สิผู้หนึ่งก็บ่อยู่บ้านเนาะบางเทียไปเฮ็ดงานหันงานนี่แล้วก็ไปธุระ
ครับ อ่า
มันก็สิบ่บางเทียก็บ่ประสบกันปานใดบ่ค่อยเห็นกันแต่มื้อนี้ก็ดีใจแล้ว
เออ
<laughs> ได้พ้อกัน
หลานมาหา
<laughs> ก็คือเก่าน่ะลุงก็ฮักคือเก่ามีหยังก็
เออ
บ่ <laughs> บ่ได้เครียดซังหยังเดแต่ว่ามันก็มีเวลาให้กันบ่ได้ปานใดมันจะต่างคนต่างไปเนาะ
บ่ลุง หน้าที่แต่ละคนมันต่างกัน
แม่น คือผู้หนึ่งก็ต้อง
จังหลานก็มาฮอดจุดหนึ่งหลานก็เข้าใจทุกอย่างทุกมื้อนี้หลานก็บ่ได้โกรธได้เคืองไผเดะ
แม่นเออ
หลานก็เฮ็ดหน้าที่ของหลานให้ดีที่สุดแล้วก็เอาเอาง่ายๆว่าเราก็เป็นวัยรุ่นเนาะ
เออวัยรุ่นมันก็ต้องไปตาม
ก็เว้าให้น้อยลงอ่ะควบคุมอารมณ์อิหยังซี้แหมลุงซุม
ตาม บางเที่ยเราก็ความรู้เท่าบ่ถึงการบ้างประมาณนั้น
แม่น คือเป็นคนปากไวแหมลุงเข้าใจบ่วัยรุ่นแหม
เออบางเที่ยอาจสิคนคนเว้ามาเราได้ยินแต่ว่าแท้บ่แท้แต่เราก็มันสิแบบว่าปี๊ดขึ้นในสมองจังซี้
เออ แม่น แต่ว่ามื้อนี้มาหลานมาฮอดขนาดนี้ก็เห็นบ่ฮักคือเก่าน่ะเห็นบ่
อืม คือเก่า
บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงไปดอก
ไป
นี่ล่ะ
สัญชาติพี่น้องเป็นจั่งใดมันก็ถิ้มกันบ่ได้แม่นบ่ล่ะประมาณนั้นว่าอยู่ไสก็มันก็ต้องคิดฮอดกันคือเก่าพี่น้องมันมันเป็นมันเป็นวัฏจักรของโลกมนุษย์ว่าก็คือว่าญาติพี่น้องเห็นไปอยู่ไสก็คิดฮอดถามข่าวคือเก่า
แม่น ครับ
แม่นประมาณนั้น
นี่จากใจจากใจลุงใบเลยนะ
<laughs>
ลุงใบบอกว่าแม่นญาติพี่น้องอยู่ไสมันก็มันก็ตัดกันบ่ขาดดอกพี่น้องเอาพูดตรงๆ
แม่น
ตัดยังไงมันก็ตัดไม่ขาดหรอกถึงแม้ว่าใจเราจะบอกว่าตัดบางทีปากเรามันเร็วบางทีขันสมมุติว่ามือดีคืนดีฟ้าหลังฝนอีหยังใจเย็นมากอะหันหน้าเว้ากันคือเก่าแม่นบ่ลุง
แม่น แม่นแม่น
มันก็เป็นความรู้สึกอีกโมเมนต์หนึ่งนะครับพี่น้องแม่นสิ
มันมันหมายถึงว่าพี่กับน้องนี่มันบ่คือผัวกับเมียเด้ลักษณะถ้าผัวกับเมียนี่คือเลิกกันก็เป็นคนอื่นเด้
ครับ อ่า
ถ้าพี่กับน้องนี่แม่นเฮาสิต่างคนต่างอยู่ก็เป็นพี่น้องกันคือเก่าเด้คันผัวกับเมียนี่
แม่ เลิกแล้วเลิกเลย
ถ้าเลิกกันแล้วก็เลิกเป็นผู้อื่นไปเลยเด้บ่แม่นบ่แม่นพี่น้องเลยเด้บัดพ้อกันนำถนนเนี่ยเออเป็นไดอยู่ดีสำบายก็ถามกันนี่แต่พี่น้องเฮานี่ก็จะถามว่าเออเป็นไดลุงอยู่จั่งใดป้าอิหยังพ่อใหญ่แม่ใหญ่ประมาณนั้นมันสิ <laughs> เออมันสิบ่คือกันนั่นถ้าถ้าผัวเมียนี่คือเลิกกันเลิกก็เป็นผู้อื่นไปแล้วอันนี้เฮาก็ลูกหลานก็ยังเป็นลูกหลานคือเก่ามันบ่ล่ะหมายถึงว่าสายเลือดเฮาว่าซั่นเถาะ
เออ อืม <laughs> มื้อนี้ได้กินหยังตอนเที่ยงนี่
นะ ส้มงัวกับปลาแดกบอง
อ๋อ
เพราะว่าไอ้แม่ค้าโบนั่นเลาเอาส้มงัวให้ห่อหนึ่ง
อืม
ก็คือพอดีมาซื้อลูกชิ้นกับมีปลาแดกบองมานำอยู่
หลานเอาให้ก็เก็บไว้ใช้เด้อ
ก็เลยกินอืม ที่
ให้พรหลานเนี่ย
อืมเด้อขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไสมาไสตลอดปลอดภัยเออ
อ่ะคือเก่าเด้อ
เออฮักคือเก่า
<laughs>
เอาไป
ดีใจที่ได้มาหาเดี๋ยวลุง
เออแม่นดีใจได้ก็ได้
เดี๋ยว มามาดูดูสิมาดูดูแหละ
อืมมามาเข้ามาเข้ามาโลดนี่เขาก็ถามหาอยู่หมู่ว่าหนาหมู่หยังก็ถาม
ครับ แม่ค้าหูจักดิวแล้ว
เออแจ็คดีแล้วเข้ามา
แม่ค้าหูจักดิวแล้ว
มา
ยางไปก็ได้เดี๋ยวลุงแม่ค้าหูจักแล้วนี่ตอนนี้
อยากไปก็ได้เออ
นี่
รถ
นี่ล็อกนึงมอเตอร์ไซค์ซื้อมาใหม่บ่
ไม่
นี่
ส่งงวดอยู่ส่งงวดมาทั้งเหมือนหรอก
<laughs> นี่มอเตอร์ไซค์คุณลุง
หลายงวดเราได้สองปีแล้ว
มอเตอร์ไซค์คุณลุงทุกคนนี่คุณลุงใบแกทำงานอยู่ที่นี่ ตรวจเช็คข้าว โกดังข้าว นี่เป็นความรู้สึกที่แบบ ดีใจเด้พี่น้องแบบว่าได้ดีได้ดิบได้ดีกับบ่เคยลืมเด้พี่น้องกับ ให้กำลังแรงใจกันและกันแม่นบ่ลุง
แม่น
นี่คุณลุงก็อยู่ที่นี่ เป็นเหตุเหตุงานอยู่นี่ แต่ดิวมาค้นขยันดิวเห็นลุงดิวขยันแล้วแบบดีใจที่ลุงแบบว่าเหตุการณ์เหตุงานแล้วก็แบบมีมูกับมีมูมีพวกหลายมอลุง
หลายอยู่ในนี่ผมมีเจ้าหน้าที่มีธกสพวกหูจักเบิดล่ะลุงกับลุงลุง
อ่า
ธกสสาขาเราหลวง กับลุงศรีสกต
นี่ อ่า
สกตเกษตรวิสัย
ขนาดลุงใบ
อาสิมากับมาแวะรวดกันผู้ใดที่ต้องการที่มาเรียนซื้อข้าวสาร
อ่า
ซื้อข้าวสารซื้อหยังไปกิน
เฮ้ยอีกจังน้อยสิบ่ได้มาเปิดโกดังข่าวสารให้ลุงบริหารเนาะ
ที่โรงสีสกตเฮานี่
เออ
เป็นโรงสีของส่วนกลางนะผู้ใดต้องการที่เขามาซื้อก็บอก
เนี่ยคุณลุงห้าสิบปียังหน้าตาดีอยู่นะก็บอกแล้วว่าตระกูลนี่หน้าตาดีทุกคน แล้วสูงด้วยนะลุงก็สูงกับร้อยแปดสิบเลยนะ
ประมาณร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบหกร้อยเจ็ดสิบหก
ร้อยเจ็ดสิบอ่า เพราะว่าร้าน
ก็เหลืออีกประมาณสี่เส้นสิพอร้อยแปดสิบประมาณนี้
เนี่ย เอ อ มูกสิถามแล้วแหละว่าเอาคุณดิวคือว่าถามหาลุงใบ
เข้าไปโดน อืม
มูสิถามแต่ว่าเพิ่นฮู้จักว่าฮู้จักนี่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นนอนพักเที่ยง
เพราะเขาว่าพักเที่ยงที่เขาว่านอนเล่นอยู่นี่ประจำ
อืม
แต่ก่อนอยู่คนอ่า
โอเค ครับพอกันนะลุงนะ
เออ
พอกันไหม
แม่นอีกจากบ่โดนดอกกันปีใหม่ยังสงกรานต์กันพ้อกันได้บ่ฮอดเดี๋ยวก็มาเออ
โอ้ยบ่ฮอดดิวมาตลอด สองเดือนเดือนหนึ่งดิวกับมาแล้วมาเล่นบ้าน
นั่นละ
ขอบคุณด้วยลุงวันนี้วันนี้ให้กำลังใจลุงใบนะครับน้องชายของป้าไข่นี่แหละ
มากเออ
ดูแลทั่วถึงนะบ๊ายบายบ๊ายบายนะลุงบ๊ายบาย